สวัสดีครับคุณสรยัต คุณจิตป่วย
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วผมชื่ออะไรเนี่ย
ผมหนุ่มกันเชียง
โอ้หนุ่มกันเชียง ตลกมากเลย หนุ่มกันเชียงนะ
ของกู
แล้วคุณชื่ออะไรนะ เอาอ่ะอื้อเลยอื้อเลยอื้อ
ผมมาทำไมครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับฟังนะครับคือ มันมีข่าวที่ว่าเรื่องที่คุณไป มีอะไรกับเด็กเนี่ยเรื่องจริงไหม เรื่องที่คุณแบบไปร้านเหล้าแล้วแบบไม่ยอมกลับบ้านเนี่ยจริงไหม
ผมไม่อยากตอบอันนี้ผมถามเลยไอ้ที่คุณเลิกกับคนใหม่แล้วกลับไปหาคนเก่า
มันบ่แม่นของง่ายมันบ่ตายแต่มันคิดฮอด
โอ้โห นี่นะครับท่านผู้ชมทางบ้านถือว่าผมถามคุณตรงๆ
ที่คุณส่งงานอาจารย์ไม่ทันเนี่ยแล้วคุณจะเอาแขนเพื่อนที่หักเนี่ย ไปบอกอาจารย์เนี่ยอันนี้จริง ผมก็ต้องเอาตัวรอดของผมชื่อเอ็กซเรย์ก็หลายถึงจะเอาของเพื่อนไปส่ง
เออ